สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญ อาจารย์นกนะครับวัดเขาบางเหย อาจารย์นกวัดเขาบางเหยสามร้อยนะเอาสามร้อยบาท ปีสี่หนึ่งนะครับ สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับปีสามสี่ย้อนยุครุ่นแรก นะของเก๊มีนะครับนี่สวยเดิม เส้นตารางมาครบนะ พีคๆเนี่ยสามพันห้านะเอาเอาพันห้านะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท เหรียญ หลวงพ่อจรัญนะครับหลวงพ่อจรัญปีหนึ่งเก้า รู้สึกว่าน่าจะเป็นเหรียญรุ่นสองนะครับต่อโค้ดนะด้านล่างเอาสามร้อย ยี่กอหงนะครับขุนพันธ์ปลุกเสกนะฮะ เทพเจ้าการพนันนะครับสามร้อยบาท หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมรุ่นแรกสองห้าหนึ่งห้านะฮะ ปีหนึ่งห้า ตอกเลขหกสิบเจ็ดนะครับหกเจ็ดปีนะครับหนึ่งห้า น่าเป็นเลขวันเกิดอายุเอ้ยเป็นเลขอายุหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อแช่มเนี่ยเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยสวยๆ สองพันเทิร์นนะครับเอาเจ็ดร้อย อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลหลังพระปิดตาห้าร้อยบาทปีหนึ่งแปดนะครับปีหนึ่งแปดห้าร้อย สมเด็จเจดีหลวงพ่อจรัญนะครับรุ่นสองนะเป็นรุ่นสอง รุ่นแรกหลายพันนะรุ่นสองเอาแค่สามร้อย เหรียญปีหนึ่งสามหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับรุ่นนี้ดังมากนะครับประสบการณ์ ปีหนึ่งสาม ผูกพัทธสีมา เอาแปดร้อยนะพ่อโอดแปดร้อย หลวงพ่อลีเนื้อว่านนะครับเนื้อว่าน หลวงพ่อลีวัดอโศการามเนื้อว่านปีสองพันห้าร้อย เอาสี่ร้อยนะสี่ร้อยบาท หลวงพ่อสิม ขอบสตางค์นะครับสี่ร้อยบาทปีสองห้าสองสอง ขอบสตางค์สี่ร้อย เหรียญ หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปีหนึ่งห้าหน้ากากเงินนะครับแปดร้อยบาทนะครับทองแดงผิวไฟ หน้ากากเงินแปดร้อย เหรียญชินราชนะครับพระพุทธชินราช หลวงพ่อ หลวงพ่อเกษมนะครับ หลวงพ่อเกษม หลังพระพุทธชินราช เอาสี่ร้อย เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์ฟั่น เหรียญสแตมอาจารย์ฟั่นเอาหกร้อยนะ ทันตัว กลีบบัวรอสอสองร้อยนะครับกลีบบัวรอสอสองร้อย ตัวหนังสือไหลนะครับ สี่ร้อยบาท หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะฮะสามร้อยบาทปีสี่ห้านะครับ สามร้อยพอ หลวงปู่ศุขวัดปราสาทหกร้อยบาทนะครับ นะเนื้อเดียวกับ หลวงปู่ทวดนะหกร้อยบาท วัดปราสาทปีศูนย์หก รอห้าปุกทิมปลุกเสกนะครับสามร้อยบาท ปุกทิมเสกสามร้อย เหรียญสมเด็จปืนแตกนะครับหลวงพ่อสิงห์ดำเอาเจ็ดร้อยนะสวยๆ เจ็ดร้อยบาท ขุนแผนข้างยันนะครับเนื้อดินผสมว่าน ไม่ทราบที่นะครับเก่า ไม่รู้ที่ นะข้างยันด้วยซ้ายขวา เกจิแน่นอนเอาแค่สามร้อยป่ะสามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อหอมวัดชากหมากรุ่นแรกนะครับหน้าหนุ่ม สี่ร้อยบาท สี่ร้อย พระแก้วมรกตหลวงปู่ดูเสกสามร้อยนะครับ สามร้อยบาท เงินพดด้วงรัชกาลที่สามเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท อ่าสำหรับสายขอหวยนะครับ ห้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อแดงทุ่งคอก หลวงพ่อแดงทุ่งคอกสี่ร้อยนะฮะ เหรียญ วัดบางช้างเหนืออำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเนื้อเงิน เนื้อเงิน วัดบางช้างเหนือเนื้อเงินเอาสี่ร้อย หลวงพ่อกลั่นปีสามหกนะครับมหาลาภ มหาลาภหลวงพ่อกลั่นปีสามหกเอาเจ็ดร้อยมีประสบการณ์ พระสังฆจายนะฮะ หลวงปู่นาควัดระฆังปีสองพันห้าร้อย เอาสี่ร้อยแล้วกันนะขอปิ่น ชินราช หลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะอยุธยา หลังกระดานสี่ร้อยบาท พระผงปัทมังนะหลวงพ่อพินะ เอาสามร้อยแล้วกันนะขอบบิน สามร้อยบาท ยกหินแกะหลวงพ่อวิริยังสามร้อยนะครับสามร้อยบาท เหรียญระฆังวัดอัมพวาเนื้อนวะ โลหะนะหนึ่งพันบาทปีหนึ่งเจ็ดนะครับสวย ผิวประหลอดหน้าหลัง หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนสี่ร้อยรุ่นแรก นะสี่ร้อย หลวงปู่แหวน หลังตารางนะครับ นิยม ทูนเก้านะครับสี่ร้อยบาท หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะรุ่นเรื่องรุ่งเรืองสุขปีหนึ่งเก้าสี่ร้อยบาท รุ่งเรืองสุข เนี่ยรอบที่แล้วมีคนต่อไว้ห้าร้อยนะ พระ พระเอ้ยที่ระลึก อุปชา นึกไม่ออก <laughs> สึกจัด สึกจัดนะครับเอาห้าร้อยบาทเท่าที่เขาต่อแล้วกัน เหรียญชินราชหลวงปู่มหาเจิมสามร้อยนะครับสามร้อยบาท นางพญาหูใบสีเนื้อผงน้ำมันปีหนึ่งห้าหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ ปีหนึ่งห้าหลวงพ่อกวยเสกนางพญาแข้งหมอน ฐานฐานหมอนนะฐานเขาจะใหญ่ จะหูใบสีฐานหมอนปีหนึ่งห้า เอาหกร้อยนะหลวงพ่อกวยนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อเทียมวัดกษัตรานะ เอาสี่ร้อย งาแกะหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับงาแกะพิมพ์พระพุทธ เอาห้าร้อยนะห้าร้อยบาท งาแกะห้าร้อยบาท พระหลวงพ่อรอดพ่อลาบอ่างทองนะครับเนื้อผง สี่ร้อยบาทพ่อรอดพ่อลาบ ประสบการณ์ดีนะ เหรียญสมเด็จสันติสุขนะครับ สามร้อยแล้วก็พระผงหลวงพ่อเกษม สามองค์เนี่ยนอนกล่องเนี่ยเอาสามร้อยนะฮะปีสามเจ็ด ปีสองเจ็ดอันนี้ปีลึกนะมีจีวรด้วย นะแล้วก็ซุ้มระฆังเนี่ยเอาสามร้อยนะสามองค์สามร้อยพอ ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์นะฮะ ไอ ดี ไลน์ เอ ซี เอ แอล วี อี ที อี นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ